Hello, it's me.
I have some things to say, so take it on the way and listen to me, to be. You have to seize my sins, release me with intent. It is not easy, please me.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน ผมทศจากเพจขี่ช้างช้อนหุ้นครับ ซึ่งคลิปนี้ผมได้รวบรวมเนื้อหาข่าวสาร มานำเสนอท่านผู้ชม พร้อมกับวิเคราะห์กราฟเทคนิคตามข่าว ที่ได้หยิบยกมาให้กับท่านผู้ชม ได้นำเอาไปศึกษาต่อเพื่อการลงทุน เพื่อเป็นแนวทางการศึกษากับผู้ที่สนใจ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางเพจและช่องของผมด้วยนะครับ และร่วมเป็นผู้สนับสนุนให้กันตลอดไปนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับขี่ช้างช้อนหุ้นกันอีกแล้วนะครับผม อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สี่สิบ แล้วนะครับ โอเค อี พี นี้เราก็รวบรวมข่าวสารมาด้วยกัน สาม ข่าวนะครับ ก็คือหุ้น SFLEX นะครับผม อ่า ผมขออ่านแบบนี้ก่อนนะครับ หรือว่า SFLEX นะครับ สอง ก็คือหุ้น MONO นะครับผม สาม ก็คือหุ้น ROJNA นะครับ ทั้งสามข่าวจะมีข่าวเป็นยังไงบ้าง แล้วก็กราฟน่าสนใจหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องไปติดตามกันดูต่อไปนะครับ ส่วนตอนนี้นะครับผมก็ฝากนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขี่ช้างช้อนหุ้นเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ติดตามข่าวสารแล้วก็ความรู้ดีๆแบบนี้ที่จะเอามาเสิร์ฟฟรีๆให้กับท่านผู้ชมกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะ ท่านผู้ชมสามารถนำเทคนิคการวิเคราะห์กราฟนะครับ พื้นฐานนะครับ เอาไปต่อยอดดูปรับปรุงของตัวเองได้นะครับ เพื่อที่จะมีภูมิคุ้มกันในการเลือกซื้อหรือเลือกลงทุนหุ้นของตัวเองนะครับผม การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการลงทุนทุกครั้งเลยนะครับ อันนี้ผมอยากเน้นมาเอามากๆเลย เพราะว่าเงินก็เป็นเงินของเราเนาะ ก็ไม่อยากให้ทุกๆท่านนะครับ ต้องมาเสียเงิน เพราะว่าการที่เราไม่รู้นะครับ หรือมาบอกทีหลังว่ารู้งี้นะครับ โอเค ถ้าเราศึกษาดีเราเลือกตัดสินใจดีแล้ว อันนี้ก็มันก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดที่เราจะต้องนำไปแก้ไขกันต่อไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยนะครับผม ข่าวแรกนะครับก็เป็นข่าว SFLEX นะครับหรือ STARFLEX นั่นเอง ผลงาน คิว สอง นะครับสุดพีคเลยทั้งปีเนี่ยกำไร new high ข่าวนี้มาจากมิติหุ้นนะครับ ขอบคุณมิติหุ้นด้วยนะครับ นะ STARFLEX นะครับผลงาน คิว สอง นะครับสุดพีคเลยทั้งปีเนี่ยกำไร new high นะครับ ส่งผลงาน คิว สอง นะครับ การซื้อออเดอร์เนี่ยมียอดที่ทะลักเข้ามานะหลังการใช้กลยุทธ์พัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของกลุ่มลูกค้า สุ่มทำแผนก สุ่มทำแผนบุกนะกลุ่มทางการแพทย์ เพราะว่าให้มาจิ้นที่สูงนะครับ แผนรับทรัพย์ก้อนโต บุ๊กส่วนแบ่งกำไรจากการซื้อกิจการ เอส พี วี ทำธุรกิจเกี่ยวกับการพิมพ์แล้วก็บรรจุภัณฑ์ในเวียดนาม รวมถึงการผนึกไทยยูเนียน จัดตั้งบริษัทย่อยภายใต้ชื่อ Star Union นะครับ ซึ่งบริษัทเนี่ยถือหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มั่นใจว่าจะโกยรายได้เข้าพอร์ตประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท ภายในปี เจ็ดสิบ กูรูชี้นะครับ ในปี หกสิบหก เนี่ยกำไรเนี่ยยังทำ new high อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท หรือบวกประมาณ สองร้อยสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year คาดนะครับ เอส พี วี เนี่ยก็จะเข้ามาช่วยในการเพิ่มกำไรนะครับให้กับ STARFLEX นะครับราวๆ สิบ ล้านบาทในปี หกหก แล้วก็ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก ล้านบาทต่อต่อมาในปี หกเจ็ดถึงหกแปด เขาก็แนะนำซื้อนะครับอยู่ที่เป้าหมาย ห้าจุดห้าศูนย์ บาทนั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาดูกราฟกันนะครับ โอเคกราฟเนี่ยขึ้นมาสวยเลยนะครับ ขึ้นมาตั้งแต่ช่วง นะเราน่าจะเห็นได้เร็วกว่านี้เนาะก็คือช่วงนี้ที่แบบสะสมได้นะครับ สิบหก กุมภานะครับ นี่ช่วง สิบหก กุมภานี่กำลังสวยเลยนะครับ นะย่ำ อยู่ที่เส้นค่าเฉลี่ยนะครับ แล้วก็ไต่ขึ้นไป แต่ก็มีหลุดมานะครับในช่วง สิบเก้า เมษายน นะครับ แต่ก็มีการไต่ขึ้นไปได้ ดังนั้นเนี่ยณตอนนี้นะครับกราฟเนี่ยมีการ ขึ้นไปค่อนข้างสูงแล้วพอสมควรนะครับ แต่ก็ ยังเทียบไม่ได้กับราคาสูงเก่านะครับผมยังมี ยังมีสเปซค่อนข้าง กว้างอยู่นะครับผมยังมีแกลบให้เล่นค่อนข้างเยอะนะครับ เจ็ดจุดสาม นะตอนนี้ราคาอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งสี่ นะครับผม โอเคกราฟเนี่ยไต่ขึ้นมา เป็นขาขึ้นเนาะ ในระยะสั้นนะครับ เดี๋ยวเราลองตี trend line กันดูนะครับ โอเคนะครับ ราคาเนี่ยไม่ควรหลุดเส้น trend line เส้นนี้นะครับ ก็คือ ผมคาดว่ามันเส้นค่าเฉลี่ยนั้นน่าจะไต่ ตอนนี้มันมันน่าจะแผ่วลงมาบ้าง ทำการย่อตัวแล้วก็ปรับขึ้นต่อนะครับ ดังนั้นเนี่ยจุดที่ผมจะให้ไว้เนี่ยจะอยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับ ราคาเนี่ยจะอยู่ประมาณ สามจุดเก้าสอง บาทนะครับ ราคา สามจุดแปดสอง โอเค ราคา สามจุดแปดสอง เนี่ยไม่ควรหลุดเกินแล้วนะครับ สามจุดแปดสอง นะ นะ ถ้าหลุดมากกว่านี้นะครับ ก็จะมีแนวรับอยู่ตรงนี้อีกจุดหนึ่ง ราคาจะอยู่ที่ สามจุดสี่สี่ นะครับ ถ้าหลุดนี้ก็กราฟก็จะเสียแน่นอนนะครับ ดังนั้นนะ ราคาที่ไม่ควรหลุดเลยนะครับ ก็คือ สามจุดแปดสอง นี่นะครับ ไม่ควรหลุดเลยนะครับ โอเค ถ้ากราฟมันลงมาตรงนี้พอดีนะครับ เดี๋ยว จะให้แนวต้านที่ ห้าจุดสี่ห้า อันนี้เขาให้ ห้าจุดห้า โอเค เป็นไปได้นะครับ ห้าจุดห้า นะครับ ถือว่ามีความใกล้เคียงกัน นะครับ ผมจะให้ราคาที่ ห้าจุดสี่ห้า นั่นเอง โอเค ดังนั้นเรามองตรงนี้ก่อนเนาะ ก็คือกราฟเนี่ยจะต้องไม่ดู สามจุดแปดสอง ใครที่ซื้อตอนนี้ก็ซื้อได้นะครับ แต่ว่าผมคาดว่าราคาเนี่ยมันน่าจะลงมา หา แนวรับนี้ก่อน แล้วก็เด้งขึ้นไปนะครับ นะแต่ใครถ้าใครไม่ซีเรียสมากนะครับ จุดนี้ก็ยังซื้อได้นะครับ แล้วก็ยังมีแก็ปให้เล่นอยู่พอสมควรเลย โอเค สำหรับ เอส เอฟ SFLEX นะครับ ถือว่าผ่านนะครับสำหรับผม ข่าวต่อมานะครับ ข่าวที่สองก็เป็นข่าวของหุ้น MONO นะครับ อาจฉีดงบ หนึ่งจุดสอง พันล้าน ซื้อลิขสิทธิ์โกยกำไรอื้อเลยนะครับ ข่าวนี้มาจากมิติหุ้นนะครับ MONO นะครับ อาจฉีดงบ หนึ่งจุดสอง พันล้าน ซื้อลิขสิทธิ์โกยกำไรอื้อ MONO นะครับ หรือว่าบมจ.MONO เน็ก ใน ปฐมพงศ์ศิริ ศิระชัยรัตน์ นะครับศิระชัยรัตน์นะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารเปิดเผยว่าบริษัทเนี่ยกำหนดเงินลงทุนอยู่ที่ หนึ่งถึง หนึ่งจุดสอง พันล้านบาทต่อปี เพื่อลงทุนลิขสิทธิ์ภาพยนตร์นะครับ ผลิตและก็พัฒนาคอนเทนต์ภาพยนตร์แล้วก็ละครไทย เพื่อจำหน่ายและก็เผยแพร่ทุกแพลตฟอร์มในกลุ่ม รองรับการเติบโตของทีวีช่อง MONO ทเวนตี้ไนน์ พร้อมกับเตรียมร่วมมือกับพันธมิตรต่างประเทศเพื่อ ผลิตคอนเทนต์เจาะตลาดในประเทศและก็ระดับสากล ผนึกพันธมิตรต่างชาติผลิตคอนเทนต์นะครับ ขณะเดียวกันนะครับ มีการมุ่งเน้นขยายฐานลูกค้าในกลุ่มเป้าหมาย บุกตลาดให้กับ การบริการดูหนังออนไลน์แบบรับสมาชิกผ่าน โมโนแม็ก บริการคอนเทนต์สำหรับช่องรายการบนบริการ สาม บี บี จิกะทีวีนั่นเอง แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆด้วยนะครับ กูรูเคาะเป้า หนึ่งจุดเจ็ดสอง บาทนะครับ แจก upside สี่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดที่ประชุมผู้ถือหุ้นมีการอนุมัติการเพิ่มทุนแบบมอบอำนาจทั่วไปนะครับจำนวน สามร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านหุ้น พาจะอยู่ที่ ศูนย์จุด หนึ่งศูนย์ บาทนะครับเสนอขายแบบ พี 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 นะการเพิ่มทุนดังกล่าวนะครับรองรับการลงทุนของบริษัทด้วยนะครับ โอเค MONO นะกราฟ MONO
คั่นเวลาสักครู่นะครับเมื่อชมคลิปดีๆจากเราไปแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์กระทืบปุ่มติดตามให้กันก่อนนะครับขอบใจหลายๆครับ
ราคายังไม่ค่อยโอเคเลยนะครับกราฟยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะสำหรับผมนะครับ อ่ามันย่ำกันอยู่แถวแนวรับนะถ้าแต่แต่ถ้ามันไม่เกินนี้นะ กลับกันนะครับถ้าราคาเนี่ยมันวิ่งแล้วไม่หลุดต่ำกว่า ไม่ทำโลใหม่นะครับมันจะอยู่แถวแถว หนึ่งจุดศูนย์เก้า หนึ่งจุด ศูนย์ หก อะไรอยู่แถวๆเนี้ย ถ้าราคาอยู่ย่ำอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ผมมองกลับมองว่าดีนะครับ นะกลับมองว่า อาจจะมี อาอาจจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นก็ได้นะครับผมอาจจะเป็นการสะสมของหุ้นที่ดีเลยก็ได้นะครับผมสำหรับหุ้นตัว MONO แต่ณตอนนี้ถ้าดูจาก กราฟดูจากเส้นค่าเฉลี่ยดูจากแนวโน้มโมเมนตัมเนี่ย ตอนนี้ยังไม่เหมาะนะครับกับการเข้าลงทุนในหุ้นตัวนี้นะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องรออีกหน่อย นะครับ แนวรับนะตอนนี้ยังยังให้ไม่ได้นะเพราะว่ามันอาจจะหลุดแล้วก็คือทำโลใหม่เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ควรรอไปก่อนนะครับแล้วก็แนวต้านเนี่ย จะให้อยู่ที่ หนึ่งจุดสามสี่ นะครับซึ่งมองแล้วเนี่ย ผมว่าน่าจะค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะครับผม ยิ่งตลาดเซ็ตแบบนี้ด้วยนี่ยิ่งยากเลยนะครับสำหรับ MONO ดังนั้นนะครับหุ้นตัวนี้ ฟันธงเลยน่าจะต้องรอก่อนนะครับสำหรับหุ้น MONO ต่อมานะครับเป็นข่าวของ ROJNA นะครับโบรกจับตา ROJNA เนื้อหอมค่ายรถ อี วี จีบหนุนยอดขายที่ดินพุ่งนะโบรกจับตานะ ROJNA เนื้อหอมนะครับค่ายรถ อี วี จีนหนุนยอดขายที่ดินพุ่ง บรนะครับ ดี บี เอส วิคเคิร์สนะครับประเทศไทยสองหุ้น ROJNA หรือว่าบริษัทสวนอุตสาหกรรม ROJNA จำกัดมหาชน หลัง นะครับมีการ อุตสาหกรรม มาแรงนะครับก็คือลูกค้าเนี่ยมีการสนใจเข้าซื้อที่ดินจำนวนมากโดยเฉพาะ จีน ในหลายๆอุตสาหกรรมโดยเฉพาะลูกค้าเนี่ยในกลุ่มของ อี วี นะครับชูยอดขายทะลุเป้าปีนี้อยู่ที่สี่ร้อยไร่เข้าไปแล้วนะครับขณะที่ธุรกิจการขายไฟฟ้าเนี่ยมีการคาดว่ารายได้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาท ลูกค้านะครับสนใจติดตั้งโซลาร์เซลล์ เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก ฝ่ายวิจัยเนี่ยมองเป็นบวกนะครับ ดีตามที่คาดไว้ เพราะว่ามีการประมาณการยอดขายนิคมเนี่ยในปี หกสิบหก แล้วก็ หกสิบเจ็ด นะครับ ของฝ่ายวิจัยเนี่ยเป็น เจ็ดร้อยแปดสิบสอง แล้วก็ แปดร้อย ไร่ตามลำดับ จากภาวะปกติเนี่ยที่บริษัทเนี่ยจะขายได้ต่อปีเนี่ยจะอยู่ราวๆ สามร้อยถึงห้าร้อย ไร่นะครับ เพราะว่าที่ดีเป็นพิเศษแบบนี้เพราะว่าแรงขับจากการย้ายฐานการผลิตนาจากต่างประเทศโดยเฉพาะจีน ญี่ปุ่น แล้วก็อื่นๆเนี่ยประกอบกับค่ายรถยนต์ไฟฟ้านะครับจากจีนที่มีภาวะธุรกิจที่ดี แล้วก็มีการตั้งฐานการผลิตที่ไทยเนี่ยเป็นจำนวนมาก จากปัจจัยบวกของไทยเนี่ยที่มีแรงงานที่มีความชำนาญนะครับผม แล้วก็มีสาธารณูปโภคที่ค่อนข้างพร้อมเลยทีเดียว ฝ่ายวิจัยนะครับเขาคงคำแนะนำซื้อให้ราคาพื้นฐานจะอยู่ที่ เจ็ดจุดสองสอง บาท จากราคาการบ่งชี้นะครับถึงการฟื้นตัว ฟื้นตัวดีในปี หกหก แล้วก็ หกเจ็ด นะครับเป็น เจ็ดร้อย กับ เจ็ดร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท เทียบกับปี หกห้า นะครับที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท โดยนะครับได้อานิสงส์จากธุรกิจนิคม รวมทั้งไฟฟ้าเนี่ยมีการฟื้นตัวทั้งอุปสงค์ที่เพิ่ม แล้วก็ต้นทุนก๊าซที่ต่ำลงนะครับ ราคาพื้นฐานเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดจุดสองสอง บาท ซึ่งมีการประเมินด้วย วิธี เอส โอ พี นะครับ แบ่งเป็นมูลค่า ROJNA เนี่ยจะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดสี่ บาทนะครับ พี บี วี นะ ปี หกหก อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า เท่า มูลค่าการถือหุ้นของกราฟนะครับที่ สองจุดสี่แปด บาท ด้านปัจจัยลบระยะสั้นก็คือ งบการเงินใน คิว สอง เนี่ยจะได้รับผลลบจากเงินลงทุนกราฟที่มีราคาหุ้นที่ตกไปค่อนข้างมาก ยังให้ผลขาดทุนแล้วก็ยังไม่เกิดขึ้นในประมาณ หกร้อยหกสิบ ล้านบาทนะครับ แต่ในนี้ก็คือติดลบ หกร้อยหกสิบ ล้านบาทนะ ตัวเนี้ยจะมากดดันทำให้ราคาหุ้นของ ROJNA เนี่ยอาจจะมีผลกระทบไปด้วยนะครับ ส่วนกราฟเนี่ยก็คาดว่าจะเริ่มกลับมาทยอยปรับตัวดีขึ้นนะครับในไตรมาสที่สามนี้ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูข่าวของ ROJNA นะครับ เอ้ย พูดผิดนะครับ เป็นหุ้นของ ROJNA อินดัสเทรียลนะครับ ROJNA ครับยังวิ่ง ผมยังมองว่ากราฟจะยังไม่เสียทรงซะทีเดียวนะครับ ตัวนี้นะ ถึงแม้ว่ามันจะเห็นว่ามันจะอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ยแล้วก็ตาม แต่ว่าผมจะยังมองว่ายังไม่หลุดแนวรับ เมื่อตราบใดที่ยังไม่หลุดแนวรับตรงนี้ผมมองว่าจะกราฟจะยังไม่เสียทรงนะ ตราบใดที่กราฟยังไม่หลุด ห้าจุดห้าศูนย์ บาทเนี่ย กราฟจะยังไม่เสียทรงนะครับ ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไป แต่ว่าการวิ่งขึ้นไปเนี่ยผมก็คาดว่ามันน่าจะวิ่งกันอยู่ในกรอบนะครับ โอเค โอ้กรอบค่อนข้างกว้างก็คือ หกจุดห้าศูนย์ นะผมผมมองว่าราคาเนี่ยอาจจะมีการวิ่งอยู่ในกรอบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดราคายังไม่หลุด ห้าจุดห้าศูนย์ ผมก็ยังมองว่าตัวนี้ยังลงทุนได้อยู่นะครับสำหรับ ROJNA โมเมนตัมนะตอนนี้นะครับก็อาจจะมีแรงซื้อสลับกับแรงขายนะครับ ดังนั้นเนี่ยมุมมองนะตอนนี้อาจจะมีการลงมาก่อนบ้างนะครับ แล้วก็ดีขึ้นไปนะครับทำแนวต้านไหมหรือว่าอาจจะไม่ถึงแนวต้านนะครับ อาจจะอาจจะแค่นี้ประมาณนี้ประมาณ หกจุดศูนย์ห้า หกจุดหนึ่งศูนย์ ประมาณนี้นะครับ ราคาก็คาดว่าจะวิ่งอยู่ในกรอบนะครับ เพื่อ รอ ปัจจัยอื่นๆเข้ามาช่วยสนับสนุนนะครับ หกจุดหนึ่งศูนย์ โอเคนะราคาจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ราคากรอบแรก แล้วก็กรอบบนก็จะเป็น หกจุดห้าศูนย์ เลย ราคาสูงสุดที่เคยทำไว้ก็คือ แปดจุดสอง นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราเราอาจจะยังไม่ไม่ไปมองถึงตรงนั้นเนาะ เดี๋ยวเราดู ใกล้ๆตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค โมเมนตัมก็ถือว่าโอเคผ่านนะครับ ตัวนี้ผมมองว่าสามารถเข้าลงทุนได้นะครับสำหรับหุ้น ROJNA นะครับ โอเคเราก็ได้สามข่าวครบถ้วนแล้วเนาะสำหรับวันนี้ก็คือข่าว SFLEX นะครับ ข่าว MONO แล้วก็ข่าวของ ROJNA ส่วนถ้าใครนะครับที่ยังไม่ จุใจนะครับ หรือว่าต้องการมากกว่านี้อีกนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามขี่ช้างช้อนหุ้นเอาไว้นะครับ ท่านจะได้รับข่าวสารดีๆแบบนี้อย่างต่อเนื่องแน่นอน หรือถ้าใครรอไม่ไหวนะครับ มันคันไม้คันมือเหลือเกินนะครับ ก็เข้าไปดูนะครับคลิปย้อนหลังของ ทางช่องได้นะครับ ผมรวบรวมมาแล้ว อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ สี่สิบ แล้วนะครับ ก็รวบรวมข่าวสารแล้วก็ความรู้ค่อนข้างมากมายเลยทีเดียวนะครับ ใครที่มีการติดตามมาตั้งแต่เริ่มจนถึง อี พี ล่าสุดนี้นะก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ผมก็คาดว่าน่าจะได้ความรู้นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ผม ผมว่า ท่านอาจจะได้ความรู้ดีๆอะไรไปบ้างนะครับ อี พี นี้นะครับก็เดินมาทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับ ยังไงนะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมขี่ช้างช้อนหุ้นนะครับ ไปทักทายกันได้นะครับ ที่เพจ Facebook ขี่ช้างช้อนหุ้นนะครับ ใครมีกราฟตัวไหนเด็ดๆ น่าสนใจก็ไปแนะนำกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Beautiful.
ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมนำคลิปและความรู้ที่ได้จากคลิปนี้ไปศึกษาเพิ่มเติมกันต่อด้วยนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ท่านผู้ชมควรศึกษาก่อนการลงทุนทุกครั้งนะครับ จะจบคลิปแล้วนะครับ ว่าแต่กดไลค์กดติดตามกันหรือยังครับ ระวังจะพลาดความรู้ดีๆจากเรานะครับ ขอบคุณครับ